ทำไมช่วงนี้คุณดูแลตัวเองดีจัง
ก็ผมไปอ่านเจอมาเนี่ยว่าสลัดเนี่ยมันช่วยได้นะ มันจะบำรุงจากภายในแล้วก็สู่ภายนอก ถ้าเอาผักมาบำรุงผิวหน้าเราจะได้กระจ่างใสวิ้งวิ้งไง
คุณไป คุณรู้ป่าวว่าตอนนี้มันมีตัวช่วยนะ
มันมีจริงๆเหรอ
ป๋าพกมา นี่เลยเวจิวิตามิน เซรั่มวิตามินผัก ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ช่วยเรื่องความมัน ช่วยเรื่องสิวด้วย มันจะทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้น คุณเห็นหน้าผมไหมนี่ จากแต่ก่อนผมเป็นสิว หน้าดำหน้าลอก ตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะเลย
กินกินเลยเหรอ
ไม่ได้กิน เราเอามาทาหน้า ทาเป็นประจำ เช้าและเย็น ผมลองใช้มาแล้วนะ และผิวผมมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
คุณเอามาสักแค่ซองเดียวเหรอ
ผมก็ต้องเอามาเผื่อคุณอยู่แล้วสิ ตัวนี้แบบกล่อง สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม
แล้วถ้าเป็นซองเดียวล่ะ
ซองเดียว สี่สิบเก้า บาท
แล้วเราสามารถซื้อได้ที่ไหน
ร้านค้าบิวตี้ทั่วประเทศไทยเลย
อ้าวไม่เพจด้วยเหรอ
ใช่ครับ เพจ บี โคโค่
ไปก่อนนะ
อันนี้ สี่สิบเก้า บาท อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท
อย่าบอกนะว่าคุณจะเก็บเงินกับผม
มา